ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ข้าพเจ้า นายปัญญาพรยา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนตราดไสพิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ว พี เอ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประวัติผู้รับการประเมิน ชื่อนายปัญญาพรยา เริ่มรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนตลาดไสพิทยาคม อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา อายุราชการ สิบเก้า ปี สาม เดือน ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนสาหร่ายวิทยาคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนรำปลายมาศ ระดับปริญญาตรี ทฤษฎีและเทคนิคทางรัฐศาสตร์ รัฐศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท การบริหารการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยมหาสารคาม หน้าที่การสอน สอนในวิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สอนวิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สอนสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า สอนวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า กิจกรรมการพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารีกองสาม กิจกรรมชุมนุมสวนสมุนไพร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก งานพิเศษนอกเหนือจากงานสอน หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป งานควบคุมภายใน งานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน งานทะเบียนและทรัพย์สิน การปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู หนึ่ง สร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ นำไปใช้จัดทำรายวิชาสังคมศึกษา ส สองสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ตามหลักสูตรแกนกลาง และดำเนินการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาสังคมศึกษา ส สองสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา สอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่มีกิจกรรมการเรียนรู้ ส สองสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง ส องพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และหลักสูตรสถานศึกษา โดยริเริ่มคิดค้นและพัฒนาชุดการสอนที่เป็นแบบอย่างให้ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบปัญญาโมเดล ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นระบุปัญหาและนำเสนอบทเรียน ขั้นที่สอง ขั้นวางแผน วิเคราะห์และรวบรวมข้อมูล ขั้นที่สาม ขั้นลงมือปฏิบัติให้เป็นปกติ ขั้นที่สี่ ขั้นสัมฤทธิ์ผล วิเคราะห์และสื่อความหมายข้อมูล และขั้นที่ห้า ขั้นประเมินผลสรุปผลและนำเสนอ สี่ สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำสื่อการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ในช่วงชั้นที่รับผิดชอบ และได้เปิดช่อง Google Classroom เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางเทคโนโลยีให้นักเรียนได้สืบค้น และสามารถเข้าไปเรียนรู้และทำแบบทดสอบได้ในช่องของ Google Classroom ห้า การวัดและประเมินผล การวัดและประเมินผล ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวัดประเมินผลตามแบบที่กำหนดของปทศูนย์ห้า ที่โรงเรียนและหน่วยงานกำหนด และได้มีการวัดและประเมินผลในช่อง Google Classroom เพื่อให้นักเรียนได้เข้าไปศึกษาหาความรู้ และก็เป็นการเก็บและประเมินวัดผลไปในตัว นอกจากนั้นยังมีช่องเทคโนโลยีอีกช่องหนึ่งที่เรียกว่า Drive Google มาใช้ในการวัดและประเมินผลให้กับผู้เรียนในช่วงระยะเวลาหรือช่วงเวลาที่นักเรียนไม่สามารถที่จะเข้าใจในบทเรียน สามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้ในบทเรียนได้ในช่องของ Google Drive หรือ Drive Google และก็ Google Classroom หก การศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ปัญหาและสาเหตุของผู้เรียนด้วยกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อริเริ่มพัฒนานวัตกรรมสู่การทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความรู้ทักษะและสมรรถนะในการเรียน เจ็ด การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียน เชิงบวก จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดสภาพแวดล้อมให้สะอาดปลอดภัย เพื่อส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจใฝ่รู้ใฝ่เรียน ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดทักษะชีวิตและทักษะการทำงาน แปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมความเป็นไทยที่ดี โดยริเริ่มคิดค้นและพัฒนารูปแบบการดำเนินการที่มีประสิทธิภาพ คำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ปัญหาผู้เรียนได้ ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนให้มีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน สอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดกิจกรรมและดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน สาม ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เช่น งานบริหารหลักสูตร งานยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน งานกิจกรรมเรียนฟรี สิบห้า ปี งานวิจัยในชั้นเรียน งานบริหารทั่วไป และงานกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี สี่ การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ โดยได้ดำเนินการประชุมผู้ปกครอง และมีการตั้งภาคีเครือข่ายของผู้ปกครองในชั้นเรียนที่รับผิดชอบคือชั้นม สามทับสาม มีการตั้งรายกลุ่ม และการปรึกษาหารือการประสานความร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหาผู้เรียนซึ่งเป็นบุตรหลานของผู้ปกครอง ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ หนึ่ง การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนาตามหน่วยงานที่มอบหมายให้ข้าพเจ้าที่รับผิดชอบ เช่น การอบรมเรื่องของโครงการโรงเรียนสุจริตของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น การเข้าร่วมอบรมและพัฒนาตนเองในเรื่องงานพิเศษนอกเหนือจากงานสอน เช่น งานการเงินและงานพัสดุ สอง การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เช่นการประชุมร่วมกับผู้บริหารคณะครูในการแก้ไขปัญหาของผู้เรียนและการพัฒนางาน ขอบคุณและสวัสดีครับ